ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่ง นายสุรพลปลื้มใจผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่ง เป็นประธานเปิดงานหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ สามสิบเอ็ด Gift Fair สองพันยี่สิบสอง พร้อมด้วยท่านกงสุลใหญ่ กงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ นางพัชรีใบยาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ นางธีรวรรณประจันตเสน ประธานจัดงาน ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมภาคเหนือ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรภาคเอกชนในจังหวัด สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเปิดงาน นายสุรพลปลื้มใจผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งกล่าวว่าการระบาดโควิด สิบเก้า ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาถือเป็นวิกฤตสำหรับผู้ประกอบการ ขณะเดียวกันการจัดงานหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกหรือกิฟต์แฟร์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องต้องหยุดจัดไปถึง สอง ปี เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น การจัดงานกิฟต์แฟร์จึงกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง เพื่อเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้สร้างโอกาสทางด้านการตลาดงานหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกถือเป็นงานแสดงสินค้าหัตถกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ที่ได้จัดงานต่อเนื่องยาวนานเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด แล้ว สินค้าที่จำหน่ายภายในงานผู้ประกอบการได้มีการพัฒนารูปแบบ ปรับกระบวนการผลิต ให้สินค้ามีความโดดเด่นและมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น จนทำให้สินค้าหัตถกรรมสามารถจำหน่ายและขยายตลาดได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น และมีสินค้าที่สามารถพัฒนาเข้าสู่ตลาดสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล